ที่นี่คือที่ไหนคะ
ตลาดสามชุก
ที่นี่คือตลาดสามชุกค่ะ สุพรรณบุรี เราจะมาเดินตลาดกันนะคะ วันนี้ไปเลย ลุยๆ ตอนนี้ตอนเช้านะคะ แปดโมงครึ่งค่ะ ตลาดเปิดแปดโมงแล้วมั้งแต่แปดโมงครึ่งเลยนะคะ ก็ยังไม่ค่อยมีร้านเปิดเท่าไหร่เนาะ เพราะเรามาตอนเช้า โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูตลาดกันนะคะ ไปเลย ค่ะ และวันนี้นะคะ เรามากันที่ตลาดสามชุกนะ ตั้งอยู่ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตลาดสามชุกเนี่ยมีอายุ หนึ่งร้อย ปีแล้วนะคะ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนค่ะ ลูกชิ้นยักษ์ค่ะ อันนี้คือร้านลูกชิ้นเหมือนกันนะคะ ในพื้นที่ตำบลสามชุกนั่นเองนะคะ ตลาดสามชุกเนี่ยเป็นชุมชนของคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาชีพค้าขายนะคะ แล้วก็อาศัยกันในร้านค้าห้องแถวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ นี่คือตลาดสามชุกนะคะ ตรงนู้นจะเป็นตลาดสามชุก นี่เราเดินขึ้นมาบนสะพานกัน นี่มาดูน้ำกันนะคะ น้ำกำลังหลากเลยช่วงนี้ ไปเดินตลาดต่อกันเลยค่ะ เชียงจาค่ะ สี่เชียงจานะคะ โดนไปยี่สิบบาท
เชียงจาค่ะมาถึงสามชุกเราได้กินเชียงจานะคะ หนองยุคตอนยุคตอนไหนตอนที่เจ้าของคนถือยังเด็กอยู่ ตั้งแต่มใช่ไหมคะมัธยมประถมประถมไปไปกันต่อ
จบนะคะ เจ๊จุกเรา เจ๊จุกไม่เปิดค่ะ
คนน้ำยา อันนี้ตั้งร้านเลยนะ ร้านตรงนี้
ฮกอันโอสถ ร้านขายยาแผนโบราณ ใครเนี่ยสวัสดีค่ะ
ไม่ไง แล้วพ่อแม่เราอยู่ไหน
<laughs> น้องคือพลเมือง <laughs> สวัสดีค่ะ
พ่อแม่เราอยู่รถเยอะนะ
ระวังรถนะคะ
โบราณ ไปเล่นเบอร์โบราณกัน ว้าว ที่ถ่ายรูปด้วยค่ะ อะไรดีคะอะไรดีล่ะคะเอาบ๊ะจ่างอันหนึงค่ะ แล้วก็ข้าวห่อใบบัวหนึ่งค่ะเท่าไหร่คะเจ็ดสิบห้าบาท เจ๊ทานยี่ห้า นี่ได้แล้ว
สรุปปิดนะคะ ร้านกาแฟของเรา นั่นไงกาแฟอุดมโชค
อ่าจบค่ะ บ๊ายบายนะคะ
บ้านโค้กนะคะ มีโค้กทั้งนั้นเลย ไปต่อเลยค่ะ
โอเค เซ็ง โอเค
ศูนย์เรียนรู้ร้องรำเต้นเล่นดนตรีชุมชนวัดบางขวาง
บ้านเฒ่าแก่เช้ง มีของโบราณนะคะ มีรถด้วย ว้าว เขาอนุรักษ์ไว้เนาะ รถ มีนักดนตรีด้วยนะคะ มีวงด้วย วงดนตรี
พัดลมเก่านะคะ โทรศัพท์เก่าด้วย โบราณมาก นี่คือรูปวาดนะคะ มาตลาดสามชุกมาถ่ายกับรูปวาดตรงนี้ได้เนาะ สวยมากเลย บ้านขุนจำนงจีนารักษ์
เนี่ยมันเดินได้หมดเลย
อื
รอบๆเลย แต่เป็นเกาะ
ม อันนี้เป็นแผนที่
นี่อย่างนี้ก็เดินแบบสะพานเนี้ยใช่ป่ะ
อ๋อ สะพานที่เราถ่ายรูปเมื่อก่อนนี้จะเป็นแบบนี้
เนี่ยเดินไปตรงนู้นแล้วนะเนี่ยเดินลงแล้วนะ มันมีสองตลาด
ตลาดใหญ่มากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นประวัติของตลาดสามชุก ตู้เย็นโบราณ โอ้โห นี่คือตู้เย็นนะคะ ทุกคน ตู้เย็น ห้ามเปิดด้วยนะคะ ถ้าเปิดอาจจะหลุดออกมาได้ นะ อืม ขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นบ้านโบราณนะคะ ขออนุญาตขึ้นมาถ่ายหน่อยนะคะ อืม เป็นบ้านนะคะ บ้านโบราณของขุนจำนงจีรารักษ์ เตียง ไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้เครื่อง ซอ สีซอนะคะ สีซอ โอเค ไป นี่คือประตูปิดบันไดนะคะ บ้านสมัยก่อนจะมีประตูตรงนี้ปิดด้วยเนาะ เวลานอน ไปค่ะ มาจบกันที่ร้านนี้อีกหนึ่งร้านนะคะ เป็นร้านกาแฟโบราณ โบราณมาก
อร่อยมากเลยค่ะ อย่าลืมแวะมานะคะ ร้านกาแฟท่าเรือส่ง อร่อยมาก ขอบคุณค่ะ
ปลาสลิด ค่ะ
สามสิบ
ใช่ อันนี้คือไอติมโบราณ
ให้ยี่สิบบาทนะครับ
ใส่ถ้วยนี้เลยเหรอคะ
ป้าจ้ะยี่สิบบาทช่วยกระดาษจ้ะ
อ๋อ
แล้วแล้วใส่
ถ้าใส่เนี่ย
แบบนี้สามสิบกับสี่สิบจ้ะ
เอาเอาสามสิบ
เอาไหมคะสามสิบบาทอยาก
เอาลงไปเดี๋ยวเรียกได้เลยลูก
อืม ถ้วยกระดาษ นี่
เอาแบบ
ได้ไหม
เอาแบบตัวเองกินหมดนะแล้วไม่ใช่ว่ากินหมดแล้วมาให้เรา
เอาก็นี่ไงสามสิบ นี่ ร้านคุณลุงนะคะ ไอศครีมโบราณ
ครับตัง ครับ
เชี่ย
โทรตักไปได้เลยลูก
โบราณสามสิบสี่สิบครับ
เอาขายให้เขาด้วย
แบบนี้สามสิบบาทหรือสามสิบสี่สิบบาทถ้าเกิดใช่ถ้าเกิดยี่สิบบาทเป็นกระดาษ
ได้สามสิบบาทค่ะ
จ้ะเรียกได้เลยจ้ะ
ถั่วแปะ ถั่วแปะ ขอบคุณค่ะ